ตอนนี้คือหาค่อนข้างยากแล้วในเมืองไทย
ใช่ใช่ MotoGP รู้สึกว่าเขาจะทำแข่งในรถ Moto ทรี นะครับ คันนี้ตอนที่มาอยู่กับผมตอนแรกมันคือลาย Custom ครับ เป็นลาย custom เพราะตอนนั้นที่ผมตอนที่ทำ จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมจะเป็นทีม Honda Custom อยู่
เฮียต้องบิวต้องทำอะไรตรงไหนเพิ่มเติมบ้างครับ
ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็คือตัดสติกเกอร์แปะเข้าไปอย่างเดียว แล้วก็ทำสีถัง ก็ทุกอย่างก็คงสภาพเดิมเอาไว้ ก็พยายามทำให้มันอยู่ในสภาพเดิมที่สุดนะครับ พอรถมันเริ่มเก่าเริ่มเก็บแล้วก็มองมองเห็นว่าเออของบางอย่างมันต้องอยู่ในสภาพที่เหมือนเดิม เวลาเราย้อนกลับมาดูอ๋อเทคโนโลยีเมื่อสมัยปี สองพัน ถึง สองพันสี่ เนี่ยมันแบบนี้แบบนี้นะครับ เพราะมันเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ พอเป็นเอฟรุ่นใหม่มันจะเป็นเป็นพวกหัวฉีดละ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับอ่าเซียนโมในตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับเฮียชิงเฮียชิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนเฮียชิงแนะนำตัวเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับ ผมชิงนะครับ อนันต์จรุงกิจกูลนะครับ
ครับผมเฮียชิงเนี่ยผมอะตั้งแต่ผมเริ่มทำข่าวเข้าวงการก็ได้ไปขอความรู้กับเฮียชิงมาหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายเรื่องแล้ว วันนี้มาขอดูรถตัวแข่งคันนี้
อ๋อ ครับผม
คันนี้มันพื้นฐานมันเป็นรถอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรถสองจังหวะนะครับเป็นรุ่น
ครับ
อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ
ฮะ ไอ อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเฮียผมจำได้ว่ามันเข้ามาแข่งในบ้านเราน่าจะยุคช่วง
ครับ ปี สองพัน
ปี สองพัน นะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นก็เป็นทีมโรงงาน
ใช่ครับตอนนั้นเป็นรุ่น
ครับผม
จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะมีเอานักแข่งในระดับมืออาชีพ ค่ายยามาฮ่าค่ายฮอนด้าครับมาเจอกัน
ครับ ฮะ
ครับ
ตอนนั้นในสังกัดทีม Honda มีใครบ้างครับที่ใช้ อาร์ เอส แข่ง
ก็มีดีเลกนะครับ มีสัวไทย
ฮะ
มีอัมพร มีหลายคนนะเอกราชครับ
ครับผมอ่า
ก็ขี่หลายคนอยู่
ก็คือ
สุประชัยก็ขี่
ครับผมตอนนั้นเวลานั้นคือมันแรงกว่ารถ production นะเนาะ
ใช่ครับมันเป็น
ครับ
รถ racing เลยครับ
ครับ
เป็นรถแข่ง
มันพัฒนามาเพื่อเป็นรถแข่งโดยเฉพาะเลยครับผมสำหรับคันนี้เฮียคันนี้เฮียเป็นรถที่เฮียเก็บไว้หรืออะไรยังไงครับ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ มันเป็นรถที่หลังจากที่เราแข่งเราก็เก็บเอาไว้ ก็มีหลงเหลืออยู่
ครับ
ก็
ฮะ
ประกอบเอาไว้เป็นที่ระลึก เวลาคิดถึงก็โอเค แล้วก็เอามาดูนะครับ
ครับ ก็นี่ก็คือรถแข่งตั้งแต่ยุคปีสองพันนู้นเลย
ใช่ครับ
เฮียยังเก็บไว้ก็ยังบูรณะมันให้ใช้งานได้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับมีก็เปลี่ยนแปลงไปก็เป็นโช้คอัพหน้าจะเป็น
ครับ
สองพันสี่ แล้วนะครับ เป็นตัวสุดท้าย
ฮะ
ตัวนี้ก็เป็นอัปเกรดเป็นปี สองพันสี่
ครับ
ครับ
โอเครูปร่างภายนอกมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ก็มีการพัฒนาแล้วนี้ผมสนใจในเรื่องของลวดลายลวดลายค่อนข้างแปลกตาเฮียมีแรงบันดาลใจอะไรไงครับ
ใช่ครับ อ๋อ ก็คือ เรามางานยีรถเก่าก็อยากจะ ย้อนวันวานก็คือทำลายครบรอบ หกสิบ ปีของ Honda
ครับ
กับการร่วมการแข่งขัน MotoGP นะครับก็คือเป็นลายนี้
อ่า ลายนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วหมายเลขแปดสิบสองคือ
ก็เป็นเจ้าบอลนะครับ สุไทยครับ
อ่า ครับผมก็นี่ก็เลขประจำตัวของเขา
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เขาจะขี่ให้ดู
ครับ
ครับผมแล้วเวลานี้ในการเขาเรียกอะไร เครื่องยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆเฮียปรับเซตอะไรยังไงบ้าง
เครื่องยนต์ก็ตัวนี้ก็เป็น maintenance เป็นแบบในในรูปแบบของ standard นะครับ
ครับ
ก็คงไม่ได้อะไรเพิ่มเติม
ฮะ
นะครับ
ครับ แล้วอุปกรณ์ส่วนควบภายนอกอื่นมาอย่างเมื่อครู่เฮียบอกว่าโช้คอัพหน้าปรับแล้ว
โช้คหน้าจริงๆตัวนี้มันจะ เป็นแบบ ไอตัว Brembo หูชิด
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นปี สองพันสี่ มันก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็น Radial Mount
ฮะ
นะครับ
อืม
แล้วก็มีเปลี่ยนวงล้อก็มาใช้เป็นของ เอ เอฟ แซด
ครับ
นะครับ หน้าหลัง
ฮะ ครับปัจจุบันราคาในท้องตลาดเฮียพอจะทราบไหมว่าถ้าจะหาซื้อ
ผมว่าราคามันน่าจะแพงกว่า เอ็น เอส เอฟ แล้ว
อ๋อ
ใช่เอ็น
ครับ
เอส เอฟ ยังหาซื้อง่าย เพราะมันเป็นรถที่ยังถูกผลิตขึ้นมาต่อเนื่องๆ
ครับ
แต่ว่าตัวตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย แม้แต่อะไหล่ตอนนี้มันก็แทบจะหาไม่มีเลย
ฮะ
ครับ ต้องไปหาในพวก
อ๋อ
eBay ไป search ไปหาไอ้พวกคนเล่นรถเก่าๆ
ครับ
นะครับ
ครับแต่แต่อุปกรณ์ต่างๆนี้เฮียยังมีเก็บไว้อยู่
ก็ยังพอมีนะครับ
ครับ
ก็พอสมควรนะครับตอนนั้นก็
ฮะ
มีพวกลูกสูบพวกโซ่สูบอะไรก็ยังพอมีอยู่ครับ
ครับผมเดี๋ยวมันต้องมีเพื่อนๆถามแน่เลยว่าเฮียชิงมีอะไรแบ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ ถ้าเรามีจำนวนเยอะเราผมก็แบ่งให้ได้
ครับผมเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆที่สนใจเล่น
นะครับ
อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าต้องเรื่องอะไรอะไรต่างๆก็ทักเฮียเองก็แล้วกันเนาะที่บอกไปตอนต้นว่าเฮียชิงคือเซียนโมในตำนานจริงๆไม่ใช่ปัจจุบันก็ยังอยู่ในวงการแข่งนี่แหละปัจจุบันเฮียชิงทำอะไรอยู่บ้างครับ
ครับ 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 เอ่อปัจจุบันผมก็ประจำอยู่ในเอ่อสำนักทีมแข่งของ East เอ็น เจ ที นะครับ ก็ประจำอยู่ที่สัตหีบนะครับ
ครับ East เอ็น เจ ที ทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วก็คือ เอ็น เจ ที ก็คือทีมผมนี่แหละแต่ว่าเราได้
ครับผม
East เป็นสปอนเซอร์นะครับ East เนี่ยเป็นโรงงานเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ
ครับ
Oil and Gas
ครับ
นะครับ คือทำแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ
ฮะ
แกก็มาคุณบ๊อบเนี่ยแกชอบมอเตอร์ไซค์มากนะครับ
ครับ
ก็เลย เลยมาจับมือผมเพื่อจะทำทีมแข่งขึ้นมาครับ
ฮะ ครับ
ก็เลยเป็นทีม East เอ็น เจ ที Racing Team
ครับผม ครับ
นะครับ แล้วแกก็สะสมรถเก่าๆเยอะ นะครับ ก็ตอนนี้มันก็แกทำโรงแรมอยู่นะครับตอนนี้โรงแรมชื่อบ็อกบ็อกใกล้ๆกับ
ครับ
ช็อปของผม
ครับ
ที่สัตหีบนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรจากช็อปนะครับ ก็ที่โรงแรมก็จะมีพวกรถวินเทจเก่าๆนะครับ รถรุ่นโบราณโบราณ แต่ว่าจะเป็น Honda ซะเยอะนะครับ แล้วก็รถ Monkey เนี่ยเขาจะมี Limited Edition ทุกคัน
ฮะ
นะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าคัน ถ้าใครสนใจ
อืม
ใครผ่านไปก็ออกทริปไปนัดเจอกันนัดรวมพลกันก็เชิญนะครับยินดี
อ่า
ครับโรงแรมก็เสร็จแล้วครับมีห้องพักเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังทำสนามอยู่ข้างหลังโรงแรมนะครับก็คาดว่าน่าจะประมาณปีถึงสองปีก็น่าจะเสร็จตอนนี้สนามที่ที่ที่ช็อปก็มีเป็นสนามทดสอบเล็กๆสำหรับไว้ให้เด็กแบบขี่แบบประมาณวนกลวยอะไรพวกนี้ได้
ครับ ครับ อันนี้ ฮะ ครับแล้วปัจจุบันทีมแข่งทำทีมแข่งลงในรายการไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ปีนี้ทีมก็จะแข่งในรายการ บี ไอ ซี ที่บุรีรัมย์
ฮะ
ครับเพราะปีแล้วเราก็ส่งเอเชียโรดนะครับปีนี้ก็ทางทีมก็พักปีหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับก็ปีนี้ก็ตัดงบเยอะเพราะว่าต้องทีมก็ต้องเอาเงินไปทำเกี่ยวกับโรงแรมเกี่ยวกับ
ครับ อ่า ครับ อ่า
กับสนามด้วยนะครับ
ครับผม ซึ่งนักแข่งที่จะลงใน บี ไอ ซี ก็คือ
ก็เป็นนักแข่งชุดเดิมครับก็มีเหมือนเดิม
ครับ อ่าครับก็เดี๋ยวเราก็
ครับก็ลงในในรุ่น เอส บี เอส บี วัน นะครับแล้วก็ลงในรุ่นเอ่อ
ครับ
เอส เอส หกร้อยนะครับแล้วก็ลงในรุ่น
ครับ
เอ พี สองร้อยห้าสิบ
ครับผมตามผลงานกัน
ได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของรถสะสมที่เฮียเล่าเดี๋ยวมีโอกาสพาไปดูกันนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจไม่ว่าจะเป็นติดตามผลงานหรือมาประหลอซื้ออะไรเฮียชิงติดต่อติดตามผลงานเฮียชิงได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ได้ครับ อืม ก็เข้าไปในเพจ East เอ็น เจ ที ก็นะครับหรือว่า Facebook ส่วนตัวผมก็เป็นชิง เอ็น เจ ที Shop
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูว่าสุภไทยจะใช้รถคันนี้ขี่โชว์ทั้งผลงานได้ขนาดไหน
ได้ครับยินดีครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณเฮียชิงครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับตัวขี่รถโบราณคันนี้แล้วนะครับ
ตัวขี่
ตัวขี่ตรงตรงยุคเนาะสวัสดีครับบอล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอลแนะนำตัวเพื่อนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมบอลดอนตูมครับสุรไทยแชมป์ซักผมหรือว่าหลายๆคนที่รู้คือบอลดอนตูมหรือตัวตึงดอนตูม
อ่าครับผมก็เวลานี้เมื่อสักครู่ที่คุยกับเฮียชิงไปในเรื่องของประวัติรถคันนี้
ครับ
บอลคือมีโอกาสใช้ อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขี่แข่งในเมืองไทยยุคแรกเลย
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นกลุ่มแรกเลยที่ที่มีเอ่อในรุ่นของรถ
ครับผม
จี พี หนึ่งสองห้านำมาในเมืองไทยก็จะเป็นกลุ่มแรกเลยครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนย้อนกลับไปเผื่อ ลูกและหลานอาจจะยังไม่รู้จักพี่บอล พี่บอลเริ่มแข่งรถตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ผมเริ่มตอนอายุสิบสี่ครับ
ครับผม
สิบสี่ตอนนั้นจริงๆก็ถ้าเท้าความนั้นแต่ตอนนั้นคือช่วงนั้นก็เด็กแว้นแหละครับแต่แว้นเรารู้สึกแบบ
ครับ
เราพอเราเข้ามาดูในสนามเรามาดูรถแข่งในสนามเรารู้สึกมันเท่
อ่า อ่า
มันเท่แล้วคราวนี้เราก็เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนแนวแล้วไม่ตอนแข่งทางตรงเราตัวเล็กไงแล้วเราก็คือเราก็เราก็แว้นแต่เราก็ชนะตลอดเนี่ยเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากจะแบบเปลี่ยนรูปแบบดูเว้ยมันก็ดูแล้วไม่น่าจะยาก
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ไม่ดูดูแล้วไม่น่าจะยาก
อ่า
แต่จริงยากนะ
อ่า
อ่า
เริ่มอายุสิบสี่ในเวลานั้นถือว่าเร็วหรือช้ายังไงครับ
คือณตอนนั้นน่ะณณช่วงยุคนั้นนะครับยุคนั้นถือว่าเด็ก
นะ นะ
ถือว่าเด็กเลยครับเพราะว่าเพราะว่าสมัยก่อนน่ะเขาด้วยด้วยด้วยช่วงยุคช่วงอะไรเขาจะมองว่ามันเด็กไปแล้วก็แล้วก็ยังไม่ค่อยให้มีการส่งเสริมทางทางด้าน
นะ
racing เท่าไหร่ครับผมก็จะหนักไปทางบอกว่า
ครับ
ผู้ผู้ใหญ่แล้วโตแล้วถึงถึงจะเป็นนักแข่งได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครั้งแรกบอลเริ่มแข่งในรุ่นอะไรก่อนครับตอนแรก
เป็น มีปีแรกแข่งสองรายการก็จะเป็นร้อยยี่สิบห้าซีซีวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วก็ Honda Dash One Make Race ครับ
ครับผมซึ่งอ่าใครที่รู้จักบอลอาจจะเห็นว่าผลงานบอลพัฒนาไวมาก
ครับ
จากรุ่นวินแมชื่อรุ่นก็เท่แล้วรุ่นวินมอไซค์อ่า
ครับ คือคือเราต้องต้องดีคือเราเหมือนผมก้าวกระโดดถามว่าผมก็ไม่ได้ถือว่าเราชมตัวเองนะว่าเรามองว่าเอ้ย คนอื่นมองเราว่าเร็ว
ครับ
แต่ความรู้สึกของเราที่ขี่ตอนนั้นทำทำไมเราเราเหมือนเราไม่เร็วเพราะว่าเราเวลาเราไปเราไปศึกษาเราไปดูเขาขี่น่ะเราก็ยืนมองหูเร็วมากแต่ตอนที่
ฮะ
feeling ที่เราลงไปขี่มันเหมือนช้าไง
อ่า
แต่จริงๆแล้วคือมันเร็วอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็มองว่ายังไม่เร็วนะยังยังยังไม่เร็วเราก็ไปแต่จริงๆแล้วมันเร็วมันเร็วคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ก็ปีแรกมันยังไม่ทันจะลงคือผมไม่รู้ง่ายๆผมไม่รู้ด้วยว่าป้ายรถสีอะไรเกรดไหนผมไม่รู้จักเลยนะ
อ่ะ อ่ะ อ่าอ่า
ป้ายสีน้ำเงินเป็นมือใหม่ One Make Race สีเขียวจะเป็นเกรด C สีแดงก็จะเป็นเกรด B อะไรเงี้ยฮะแต่
อ่า
ในส่วนของกติกาเนี่ยถ้าเป็นเกรด B ก็จะเป็นรถแต่งแล้วแต่เกรด
ครับ
C ก็จะเป็นกติกาเดียวกันไง
อ่า
ผมก็แซงหมดแต่ผมไม่รู้ว่า
อ่า
แม้แต่แบบรถร้อยห้าสิบผมยังแซงเลยผมก็คือมันเราก็ไม่รู้ว่าเราเรายังคิดว่าเราช้าอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ อืมก็เป็นนักแข่งที่พัฒนาการไวมากสังกัดทีมแรกทีมอะไร
ทีมวิโรจน์ยนต์ครับ
ครับผม
อ่า Honda ไอ อาร์ ซี Total วิโรจน์ยนต์สมัยยุคนั้น
ครับผมละ ครับผมหลังจากนั้นก็พัฒนาไปเรื่อย
ครับ ก็ถามว่าพัฒนาไหมผมก็เหมือนก้าวกระโดดอยู่ปีหนึ่งนะก้าวกระโดดปีหนึ่งเพราะว่าถ้าท้าความผมเริ่มจาก
ๆครับ
One Make Race คือจริงๆมันจะต้องเป็นอ่า One Make Race แล้วก็เกรด C อ่าเกรด
อ่า
C แล้วก็เกรด B แล้วก็ขึ้นมา A
ครับ
ผมเนี่ยปีแรกเนี่ย ก็ขี่ One Make Race เสร็จปุ๊บมาปีสองเนี่ยคือผมไม่ได้ลง C
อ่า
ผมขึ้นมา B เลย
ครับ
ผมขึ้นมา B เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ขึ้นมาชนะเกรด A ด้วย
อ่า
ในปีที่สองแล้วผมก็ได้ไป
ครับ
Asia Road Racing ด้วยได้ได้ไปร่วมในรายการ
อืม
Asia Road Racing ปี ในการแข่งขันทั้งแค่เริ่มแข่งแค่สองปี
ครับ
ไปรายการ Asia Road Racing แล้วก็ไปชนะที่อินโดนีเซียด้วยในการ
ครับผม
Road Racing
ครับ
ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบซีซี
อ่า
ก็ถามว่าเร็วไหมก็เร็วนะเร็วเร็ว
ครับ ครับแล้วบอลนี่ก็เป็นคนยุคแรกๆด้วยที่เป็นนักแข่งไทยที่ส่งออกต่างประเทศ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ผมมองว่าทำไมผมถึงถึงถึง ถึงดูแบบโดดเด่นแล้วเก่งเพราะว่าผมว่าไว
อ่า
ด้วยความคิดและความเป็นเด็กมากกว่าลองสมัยเนี้ยสมัยเด็กเนี่ยอย่างไม่นอกอะไรอย่างน้องมังปอนอะไรเงี้ยคือเริ่มแต่เจ็ดแปดขวบแล้ว
ครับ
ของผมนี่คือกลับกลายเป็นว่ายุคนี้นะถ้าใครมาเริ่มสิบสอง สิบสามไปเนี่ยถือว่าช้าแล้วอะณตอนนี้คือเวลามีคนจะมาเรียนกับผมหรือว่าติดต่อว่าผมถามอายุอะไร
อ่า ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อ่า
อายุเท่าไหร่ครับคุณอะแค่สิบห้า สิบหกก็ยังว่าโอ้ยอายุเยอะแล้วนะ
ครับ
เริ่มถือว่าเริ่มช้าแล้วนะแต่ยุคนั้นถือว่าเป็นเด็กเลยนะ
อ่าอ่า อืมอืม
ใช่
งั้นในมุมมองบอลบอลคิดว่าการเริ่มเร็วเนี่ยมันมีอะไรข้อดีกว่ายังไง
ข้อดีมันมันไม่ผมว่าด้วยความสดของความเป็นเด็กมากกว่า
ครับ
เหมือนถ้าผมมองตอนเนี้ย ย้อนกลับไป ตอนนี้ผมก็เหมือนนักแข่งในยุคของอ่าใครหลายๆคนในช่วงยุคนั้น
อ่า
แล้วเรามาเจอเด็กในยุคสมัยเนี้ยเร็ว
อ่า
คือมันเร็วแล้วมันก็คือมันคือความเป็นเด็กอะผมมุมมองต่างว่าการที่พอเราโตขึ้นมามากๆอะคือเราจะคิดเยอะ
อ่า
เราจะคิดเยอะเราจะคิดว่าเฮ้ย ไม่คุ้มเว้ยคือถ้าเรา เสี่ยงลึกไปหรือว่าบวกเพิ่มไปนะโอกาสโอกาสพลาดมันมี
ครับ
เราก็จะคุ้มมากขึ้น
อ่า
เราก็จะ safe อันนั้นก็คือความหมายของการแบบเขาเรียกอะไรก็จะห้าวน้อยลง
ครับ
แต่ความเป็นเด็กปุ๊บมันไม่ได้มุมมองว่าว่าว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าคิดอย่างเดียวว่าคือต้องชนะ
อ่า
คือจะไปอย่างเดียวอ่ะพอพอพอมันอุบัติเหตุมาแล้วปุ๊บเราค่อยมาคิดโอ้โหไม่น่าเลยแต่คือมันตอนนั้นมันไม่คิดไม่ได้ไงถ้ามันจะมองก็เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่า ครับ อ่า อ่าอ่า
อะไรเงี้ยผมว่าผมว่าความเป็นเป็นเด็กมันมันได้ความเก่าความได้เขาเรียกได้ความสดซะมากกว่า
ครับอืมโอเคงั้นกลับมาที่ตัวนี้
แล้วก็เรื่องร่างกายด้วย
อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
บอลก็เป็นชุดแรกที่แข่งในประเทศไทยเหมือนกัน
ใช่ครับ
สัมผัสแรกตอนนั้นก่อนที่จะมาเป็น อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นบอลขี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าเป็นอ่าเป็นรุ่น production หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแต่มันเป็นรถ
ครับ
standard ไงปีนั้นอ่ะ
อ่าครับ
ผมมามาขี่ในยุคที่เป็นเปลี่ยนกติกาเป็น เอส พี แล้วอ่า
อ่า ครับ
พอมาขี่ในตัว อาร์ เอส อ่ะคือโหเป็นรถผมพูดเลยนะมันเป็นรถที่
ครับ
ถ้าไม่รู้จักจริงๆถ้าไม่จริงเป็นรถที่ขี่ยากอย่างหนึ่งเป็นรถที่ขี่ยากมาก
ครับ ฮะ
แล้วต้องทำความเข้าใจมันแบบ คือเราเราคิดว่าเฮ้ยมันคือรถสูตรคำว่ารถสูตรคือรถสูตรผลิตเพื่อมาแข่งขันโดยเฉพาะน่ะเฮ้ยมันจะต้องดีใช่ขี่มันดีจริงแต่เราต้องเข้าใจมันด้วย
อ่า อ่า ครับ อ่า
ผมเซ็ตโช้คใช่ไหมผมปรับโช้คจนแบบช่างผมนี่บอกว่าปวดหัวมาก
ครับ
ลองนึกอ่านึกสภาพเราการโหลดโช้คอ่ะ เวลาเราโหลดทีเวลาเราขี่รถซิ่งนอกเราก็โหลดทีเป็นนิ้วนะ
อ่าอ่า
อันนี้โหลดเป็นมิล
ครับ
ผมโหลดสั่งให้โหลดหน้ามิลหนึ่งนะตอนนั้นคือแบบเฮ้ยมันเยอะไปนะ
อ่า อ่า
คือขอครึ่งได้ไหมแล้วนึกสภาพโหลดครึ่งมิลโหลดยังไงมันครึ่งมิลแต่รู้สึกแบบมิลเนี่ยมันเยอะไปอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
ผมมองว่าแล้วความละเอียดมันเยอะ การพอเราผ่านจากรถ standard รถ production มาหรือว่าอะไรเงี้ยคือเราปรับโช้คทีเราเฮ้ยปรับเป็นมิลนึง
อ่า
ครึ่งมิลอะไรเงี้ยปรับเราทีมันมัน
อ่าอ่าอ่า
gap มันห่างไงกับมิลปรับมิลนึงมีบางครั้งนะยังไม่ยังไม่รู้สึกเลย
ครับ อ่า
แต่เนี้ยคือปรับเป็นมิลนึงกลายเป็นเยอะไง
ครับ
เราก็เลยยังหาไม่เจอแล้วผมก็ล้มจนแบบล้มจนท้ออ่ะผมล้มจนแบบช่วงที่ยังไม่รู้จักเพิ่งรู้จักน้องใหม่ๆนะ
อ่า อ่าฮะ
ผมเดินปกติเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้วเอาเดินในกรอบเลยเพราะว่าคือผมมันมันมันขี่ยากมาก
ครับ
แต่พอวันหนึ่งเราเราเริ่มทำความเข้าใจกับมันเริ่มรู้จักมันว่าต้องต้องมันต้องปรับยังไงต้องทำความเข้าใจยังเข้าใจยังไงปุ๊บนะปรับทีละอย่างปุ๊บพอลงตัวปุ๊บมันก็โอเคได้แล้วมันต้องละเอียดมาก
ครับ
ปรับสปริงทีกด preload ที ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อะไรเงี้ยคือนิดเดียวเนี่ยแต่มันละเอียดมากจริง
ครับ อืม ครับ
ซึ่งมันต่างกับเราเราขับรถธรรมดานะโหลองแหวนนี่แปะตัวนึงนะ
อ่า
แหวนแปะตัวนึงก็มิลฝ่าสองมิลมิลกว่าใช่ไหมสองมิลก็ยังไม่ค่อยรู้สึกเลยแต่อันนี้แค่ศูนย์แค่ศูนย์จุดสอง
อ่า ครับ อืม
ศูนย์จุดสามอะไรเงี้ยก็รู้สึกแล้ว
ครับด้วยความที่มันเป็นรถแข่งแบบรถแข่งโดยกำเนิดนะเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่มันเป็น ใช่เป็นรถแข่งแล้วคือเรื่องคือที่มันต้องปรับมันต้องปรับละเอียดเพราะว่าน้ำหนักรถมันเบา
ครับ
มันเบาทุกอย่างมีผลหมดไม่ว่าจะเป็นยางล้อหรือว่าหรือว่าไม่เป็นว่าการ tune up ทุกอย่างมันละเอียดมาก
และในเวลานั้นถือว่ารถแข่งรถสูตรเนี่ย อาร์ เอส หรือว่า ที แซด อะไรต่างๆมันใหม่สำหรับบ้านเรา
ใช่ครับเป็นเป็นแบบว่าใหม่คือใครๆก็แบบว่า
ครับ
เอ่อตอนที่อยากมาขี่น่ะคือพอใครที่มีรายชื่อในในสิบคนที่ต้องเฮ้ยกรี๊ดกร๊าดดีใจกันใหญ่
ครับ
คนแรกที่ถอนตัวเลยครับพี่โกพี่โก <laughs> ผมจำได้พี่โกผมพี่โกถอนตัวเลย
ครับ อ่า
คือคือมันขี่ยากจริงมันขี่มันขี่ยาก
ครับ
ถ้าถ้าแต่พอกว่าจะจะก็เหลือหรือไม่กี่คนที่สามารถควบคุมมันได้อะมันขี่ยากจริง
ครับ แล้วบอลเองใช้เวลาปรับตัวกับมันนานเท่าไหร่ตอนนู้นอ่ะ
ตอนนั้นก็ ปีแรกอะคือการปรับตัว
ครับ
คือด้วยความที่ผมผมไปเจอปีแรกมาได้ขี่ในบ้านเราปุ๊บเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ wild card ด้วย
ครับ
แล้วไม่รู้จักอะไรเลยคือไม่รู้จักว่ามันแรงอะไรยังไงขนาดไหนปุ๊บเนี่ยก็เออก็แบบ ถ่ายว่าใช้เวลาเป็นปีอะปีนึงอะปีนึงปีปีนึงน่ะรู้แล้วค่อยๆทำความรู้จักกับมันแล้วว่ามันมันต้องเป็นยังไงบ้างเลย
ครับ ครับ อืมอืม
เป็นรถที่คือไม่ใช่ว่าขี่ยากเป็นรถที่รายละเอียดเยอะ
ครับ
รายละเอียดเยอะแล้วถ้าเราต้องจะขี่ขี่ธรรมดาขี่ได้แต่ทำขี่ขี่ให้ที่ที่ให้เร็วที่สุดหรือว่าขี่ใช้ประสิทธิภาพของมันให้ให้ดีที่สุดมันก็จะยาก
ฮะ ครับผมซึ่งเวลานั้นที่ตอนยังแข่งอยู่ผลงานเป็นไงครับตอนนั้น
ก็ปีแรกนะปีแรกยังยังยังก็ยังคือยังเป็นรองของทีมทางยามาฮ่าเรายังยังไม่รู้จักรถมากเนี่ย
ครับ อ่า
แต่ก็พอเอออย่างน้อยพอมาชนะมาได้สักสนามหนึ่งก็ก็ดีใจละ
ฮะ อ่า
ก็พอมาปีสองก็เริ่มพอมาหมดปีเนี่ยเราเริ่มเริ่มทำความเข้าใจได้มากขึ้น
ครับ
เราเริ่มรู้จุดละว่าเราต้องต้องขี่ยังไงต้องปรับยังไงต้องเซตยังไงพวกนะก็ก็ทำให้มีผลงานได้
ครับ
สองสองปีติดก็คือได้ได้แชมป์ต้องสองปีติด
อ่าครับก็ถือว่าตอนนั้นผลงานก็ top form เลยอ่ะ
ใช่คือคือก็ผมชนะไปประมาณเจ็ดหรือแปดสนามติดได้แหละผมจะมันมีมีปีเอ่อปีปีสองพันหนึ่งมั้งจะไม่ผมผมชนะติดยาวๆเลย
top ครับ ฮะ เรียกว่าเวลานั้นสื่อ magazine เนี่ยภาพของสุหทัยกับรถ อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลาย custom เนาะ
ครับ
เต็มอ่ะทุกทุกเดือนทุกฉบับอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือแบบเหมือนแบบพอมันลงล็อกอะครับ
ครับ
พอทุกอย่างมันลงตัวลงล็อกแล้วเราเราเราเข้าใจกับตัวรถแล้วเนี่ยมันก็มันก็คือเป็นสิ่งเป็นคือเป็นสิ่งเดียวกันกับกับตัวรถอะไรเงี้ยมันก็จะง่าย
ครับผม แล้วจากวันนั้นพอหยุดแข่งตัว อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้มีโอกาสจับมันอีกไหม
ก็ล่าสุดก็เอ่อได้มาขี่ล่าสุดเมื่อไม่นานนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอันนี้แหละเนี่ยเขาเอาตอนนี้ตอนนั้นมันยังไม่สมบูรณ์มันเพิ่งโหเอามามาทำ
ครับ ครับ อืม
มาทำมามันก็ถือว่ามันเหมือนเขาปลุกรถแต่มามาขี่แล้วนี่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ไง
ครับ อ่า
ระบบอะไรมันก็ยังไม่ไม่ไม่ดีเลยเหมือนว่าเครื่องมันเครื่องมันไม่ได้ไม่ได้ใช้นานด้วยแหละอะไรก็ขี่มันก็ก็สนุกดี
ครับ อ่า
แต่ขี่ยากมากคือการที่เราหยุดจากยุคสองเอาสองจังหวะไปปุ๊บน่ะพอเรามาอยู่ขี่ในยุคของสี่จังหวะปุ๊บน่ะกลายว่ามันสี่จังหวะมันคือมันมันขี่ง่ายกว่า
อ่า อ๋อ
มันคือมันไม่ต้องรอมารอรอบมากอะไรเงี้ย
ครับ
พอเรามาขี่ปุ๊บโอ้โหก็เหมือนเหมือนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่มันยังไงยังไงก็ไม่รู้
ครับ
เหมือนครั้งเนี้ยที่มาขี่ผม
อ่ะเดี๋ยว
ผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าผมคือผมไม่ได้แฮปผมไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เชิงวอนอ่ะไม่ได้วอนอ่ะคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมาโหมาโหตายแล้วมาเอาเปรียบคนอื่นแล้วถามผมยังว่าผม คือผมแบบโอ้จะรอดหรือเปล่าแล้วบางคนอาจจะเข้าใจเป็นเป็นรถสูตรจริงแต่ไม่ใช่ว่ามันจะขี่ง่ายนะผมก็บอกมันไม่ได้ว่าจะขี่ง่ายนะเงี้ย
ครับ อ่า ครับอ่าอ่า แต่วันนี้กลับมาคือรถคันนี้เฮียปรับมาค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว
ก็เครื่องยนต์ค่อนข้างสมบูรณ์ตอนนี้ที่เหลือก็คือ
ครับผม
setting โช้คเพราะว่าน้ำหนักตัวผมเยอะ
ครับผม อ่า
คือเมื่อตอนตอนแข่งตอนนั้นอยู่น้ำหนักหกสิบสองเอง
ครับอ่า
ตอนนี้จะแปดสิบแล้ว
ครับผม
ผมก็นี่ผมก็เลยเซ็ตหาสปริงที่แข็งที่สุดมาใส่ละ มีคนกดตกใจพี่มันมันแข็งจังเลยมันจะกดเออนั่นแหละเอาเอาที่แข็งก่อนอย่างนั้นก็เอาแข็งก่อนดีกว่า
ก็แสดงว่านี่ก็เป็นรันแรกในสภาพที่สมบูรณ์วันนี้
ใช่แต่ว่าวันนี้ต้องลองลงไปวิ่งดูก่อนแต่ว่าช่วงดีฝนไอ้ช่วงช่วงร้ายช่วงร้ายฝนตกเลยไม่ได้
ครับผม อ่า ครับผม
test เลยพรุ่งนี้ก็เหลือแค่โปรแกรมเนี่ยของพรุ่งนี้ก็จะเป็นแค่ซ้อม practice เดียวแล้วก็แล้วก็แข่งเลย
ครับ อ่า
คนอาจจะมองเฮ้ยนู่นนี่นั่นแต่ผมก็กดดันนะก็คือมันผมก็ห่วงว่าผมจะขี่มาได้หรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้ขี่มันนานมากอ่ะ
อ่า ครับ
ร่วมยี่สิบปีแล้วมัน เราเคยขี่รถที่แบบเราอยู่กับสี่จังหวะมานานแล้วซึ่งเป็นรถที่มันโอเคสี่จังหวะขี่ง่ายหรือรถใหญ่บิ๊กไบค์แล้วมันมันใช้คันเร่งตรงไหนก็มาแต่นี่โอ้โห
อ่า อ่าโอเคอ่ะมันมันต้องมันมีรายละเอียดของมัน
คือคือ ใช่ตอนนั้นที่มาขี่กันเนี่ยเพราะว่าเราก็มาจากสายแว้นเราสายรีดคลัตช์เหนียวคลัตช์อยู่แล้วอ่ะมันก็ยังลงตัวมันก็ยังไปได้ไง
อ่า อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
แม้แต่ผมเคยไปขี่ใส่ขึ้นคอร์สแต่ผมขี่ไม่เป็นเลยเขาเอาแดดไปขี่ผมรีดคลัตช์ไม่เป็นผมขออะไรที่มันไม่เป็นสี่จังหวะนะเออขี่ใช้คันเร่งเดียวมันกลายเป็นยุคมันเปลี่ยนไปแล้วไง
ครับ แล้วพรุ่งนี้จะต้องขี่กับรุ่นไหนครับ
ก็ลงขอขอลงไปก็ลงไปแบบรุ่นสองร้อยสองร้อยสิบครับ
ครับ ฮะ
สองสองจังหวะ
ซึ่งไอ้สองร้อยห้าสิบ Production เนี่ยกับ ไอ หนึ่งร้อยห้า จริงๆแล้วอันไหนมันมันแรงกว่ากัน
ก็สองร้อยสิบมันแรงม้ามากกว่าครับเพราะใช่แต่ว่าเขาอาจจะไปแบกในเรื่องของน้ำหนักแหละครับมันก็มันก็เป็นเรื่องของเขามันก็แรงแหละถามว่าสองผมก็อยากขี่ได้รุ่นสองร้อยแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ขี่ที
ใช่ไหมมันสองร้อยห้าสิบอ่า ครับ ครับ อ่า
ตอนตอนแบบช่วงดูหนังฮ่องกงอะไรเงี้ยโหเท่นะเท่เท่เท่แต่
อ่าอ่า ก็เอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยไอร้อยห้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดู รถปีลึกกับนักแข่ง
<laughs> ปีลึกเหมือนกันครับ <laughs> ปีก็ลึกปีก็ลึกเหมือนกันครับปีผมก็นั่นแหละทำไมที่มาที่ไปของเบอร์แปดสองก็
โอเค ฮะ ตามนี้เลยโล
ปีเกิดปีเกิด
อ่าโลโลโก้สุรไทยครับ
อ่าก็คือปีเกิด
ตอนนี้มาถามสุรไทยวันนี้ว่า
ครับ
พี่บอลทำอะไรอยู่ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเป็นโค้ชให้กับทางทีมครับแล้วก็ที่ที่ที่บริษัทเนี่ยที่ทางทีมเนี่ยก็จะมีทั้งทำทีมแข่งด้วยแล้วก็มีสนาม mini circuit เป็นสนามเล็กๆไว้ฝึกสอนแล้วก็แล้วก็ พัฒนาเด็กๆ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นก็คือน้องวังปอนอะไรเงี้ยก็เริ่มจากโอ้เป็นเด็กที่กวนตีนมากเลยผมผมพูดตรง
อ่า
คือมันเป็นแบบผมเจอหน้ามันมันมันมาวันแรกนะโอ้ยเด็กคนนี้มันกวนตีนมากเลย กวนตีนจริงทุกวันนี้พอมันโตขึ้นมันมันมันพอโตขึ้นแต่มันก็มันก็
อ่า
soft soft ลงคุยรู้คุยไม่รู้เรื่องเลยกว่าจะคุยกันทะเลาะกันตลอดตอนน่ะ คือมันก็ไม่ยอมแล้วเราบางทีการที่สอนเด็กผมพูดเลยนะการเป็นโค้ชนะนะ โค้ชสอนผู้ใหญ่ยังคุยกันรู้เรื่อง
อ่า
เป็นโค้ชสอนเด็กเนี่ยจะมีน้องโจเน่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ชอบ สมมุติว่าเรากำลังอธิบาย อ่าฉบับเนี่ย หนึ่งถึงสิบ อธิบายไปแตะถึงสิบปุ๊บเราถามพอถามกลับไปเป็นเป็นยังไงบ้าง น้องตอบมาว่าฮะอะไรนะครูบอลคือเหมือนแบบที่เราพูดไปยาวมากแล้วตอบมาฮะอะไรนะครูบอลคือเราต้องเริ่มแบบจนแบบโอ้โหวันนั้นผมก็แบบตั้งฐานให้ขี่ปุ๊บน่ะผมก็เออผมก็พาจากขี่ให้เขาขี่ตามจักรยานขี่จักรยานตามตามลายผมต้องให้วิ่งลายไหนเนี่ยม้วนลายไหนปุ๊บ แล้วก็จะมีน้องคือมีน้องผู้หญิงสองคนก็ขี่ตามก็ไม่ไม่สนใจครับขี่จักรยานคุยกันไป พอถึงเวลาเอาจริงปุ๊บ ให้ขี่ให้ลอง จำไม่ได้เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกผมโหจอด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 วิดพื้นแบบนี้เลย <laughs> ผู้หญิงผมก็ไม่เว้นครับ
อ่า
คือปวดหัวจริงสอนเด็กอ่ะคือสอนผู้ใหญ่ยังพอเข้าใจง่ายหน่อยในในไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศัพท์เทคนิค บางทีน้องไม่รู้อั้นคืออะไร
อ่าอ่า
เอ่อ เอ่อสเตอร์ยาวคืออะไรเงี้ย engine brake คืออะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
คือมันก็เหนื่อยนิดนึงนะแต่ก็แต่ก็สนุกไหมก็สนุกนะก็สนุก
ครับ อืมอืม ก็อย่างอย่างในเคสของปังปอนเนี่ยคือเริ่มจากขี่รถไม่ได้
ก็น้องน้องขี่น้องอาจจะขี่จักรยานเป็นแหละน้องคือง่ายๆมามาคือเขาทรงตัวเป็นแหละแต่วันแรกมาก็
ครับ อ่า
รองเท้าพังไปคู่หนึ่ง
อ่า
คือ ไถอะขาไถอะแล้วรองเท้ามันเป็นรองเท้าเด็กมันก็จะพื้นมันก็จะไม่แข็งเท่าไหร่
อ่า อ่าอ่า
รองเท้าทะลุไปคู่หนึ่งมาวันแรกก็ค่อยๆปรับเขาจะเขาก็เขาเขาแม่เขาขยันนะคือเขามาน่ะ
ครับ อ่าอ่า ครับ
ไปกลับเกือบร้อยเจ็ดสิบโลเงี้ย
ครับ
จากบ้านมาสนามไปกลับมาร้อยร้อยเจ็ดสิบโลก็มาทุกวัน
ครับ
มาทุกวันครับมันก็คือมาแบบ
อืม
คือขยันมือแบบเขาเรียกว่าขยันอะขยันมามามาจากแบบมันก็เลยได้ได้เรื่องของในเรื่องของการพัฒนา
ครับ ครับ
ที่ความขยันมาอย่างน้องผู้หญิงที่มาเรียนบางคนก็มามาอาทิตย์หนึ่งสองวันเงี้ยมาปุ๊บแล้วก็เว้นเสาร์อาทิตย์มาก็มาถึงก็มันเริ่มนับเหมือนทุกที่อ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยพอมาวันนี้ปุ๊บน่ะ ดีขึ้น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 อ่าดีขึ้นเอาโอเควันนี้แจ๋วเลย
อ่า
หายไปปุ๊บพอมาวันใหม่ปุ๊บอ้าวมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
เริ่มมาอีกแล้วอืม
มันก็เลยกลายว่าคือก็เลยต้องต้องแจ้งทางผู้ปกครองว่าเวลามาเวลาพาน้องมาก็อยากจะให้มาต่อเนื่องต่อเนื่องเงี้ยมันก็จะได้ได้ลูกต่อเนื่องกว่าเงี้ยพอมาวันหนึ่งดีขึ้นปุ๊บมาพอมาอีกวันหนึ่งมาปุ๊บอ่ะเริ่มนับหนึ่งใหม่มันกลับเป็นเหมือนหนังแบบหนังเรื่องเรื่องเดิมอ่ะเอามาวนกรกรเล่นใหม่เล่นใหม่อยู่อย่างนั้นนะครับ
อืม ครับแต่อย่างปังปอนนี่ก็ถือว่าพัฒนาการไว
ก็เลย ก็ไวใช่ก็ไวด้วยตอนหลังเนี่ย คุยรู้เรื่องด้วยก่อนคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ อ่าอ่า
การที่มันจะมีอยู่สองแบบก็คือลูกชอบ
อ่า
ลูกชอบกับผู้ปกครองชอบมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า ครับ
คือจะเข้ามาแบบคือผู้ปกครองก็ชอบชอบแบบอยากให้ลูกมาเรียนอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนคราวนี้พอพอพอผู้ปกครองชอบแต่ลูกไม่ชอบอ่ะเขาก็เขาก็เขาไม่ได้มีความคือเด็กอ่ะด้วยวัยเจ็ดแปดขวบเนี่ยเขายังไม่รู้หรอกว่าตัวเขาชอบอะไรเหมือนผมอ่ะโอ้ตอนเด็กผมบอกเลยผมชอบแบ็คโฮ
อืม อ่า
ผมชอบดูผมบ้านย่าอยู่ใกล้ทางรถไฟผมอยากเป็นคนขับรถไฟมากเลย
อ่าอ่า
อ่ะแต่พอโตมามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังอาจจะไม่รู้หรอกว่าตัวเขาชอบอะไร
อ่า ครับ
แต่อย่างเงี้ยอย่างบางปอนคือเขาเขาจะมาเขาจะขี่รถเขาเขาแบบ คือชีวิตเขามีแต่มอเตอร์ไซค์อ่ะคือแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าศึกษาอะไรมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ
อ่า
ดูดูเยอะจังเลย MotoGP นะแต่ว่าต้องเอาเทคนิคมาด้วยอย่างเงี้ยแต่เขาก็เขาเขาได้พัฒนาเลยตรงเขาชอบดูคลิป
อ่าอ่า ครับ
พอดูปุ๊บเนี่ยบางทีเราสอนเขาว่าเขาเขาไม่เข้าใจเขาจะไม่เข้าใจหรอกหนูต้องทำงี้นะหนูเขาอาจจะแบบงงไม่เข้าใจแต่พอเขาไปดู MotoGP ปุ๊บเนี่ยเราเขาก็มาบวกกับสิ่งที่เขาขี่แบบเขาเปลี่ยนเขาเขาเขาสามารถปรับเองได้โดยเอออัตโนมัติเลยของทางทีมผมเนี่ยเขาเขาเรามีให้ทุกอย่างครับ คือ อาจจะบางคนเรายังไม่รู้หรอกเด็กบางคนเขามาเขาอาจจะไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าแต่ว่าทางทีมอะที่สนามผมเนี่ยเขาจะมีเรามีรถให้มีชุดแข่งมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่าง คือเราจะให้เขาเรียนไปก่อนเขาซื้อคอร์สเรียนไปจนจนเขาแน่ใจ พอเขาแน่ใจปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกเออเรามีขายมีจำหน่ายปุ๊บให้เขาซื้อเป็นของตัวเองนะแต่ถ้าเขาซื้อมาแล้วแล้วเราไม่ชอบแล้วเราไม่ชอบปุ๊บเนี่ยมันก็ซื้อมาก็สูญเปล่า ก็ต้องคือมีโรงมีผมว่าดีนะมีโรงเรียนแบบนี้ให้ให้เด็กเด็กอายุประมาณนั้นขี่แล้วแล้วเขาแบบเขาจะได้รู้ตัวตนว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเราไปลงทุนซื้อรถซื้ออะไรมาแล้ว เราไม่ชอบอย่างเงี้ยมันก็มันเท่ากับเราเสียเงินเปล่าประโยชน์นะเหมือนน้องชายผมอะผมมีน้องชายคนหนึ่งอ่าผมอยากปั้นให้เป็นนักแข่งจริงนะมันก็เหมือนจะชอบว่ามีพี่ชายเป็นไอดอลแต่ดูแล้วแบบมันไม่ไม่ใช่ทางเขาเขาก็เหมือนว่าเขาก็พยายามแล้วแต่มันดูมันกลายเป็นดูเป็นยากสำหรับเขาไง
อ่า อืมอืม
ทุกวันนี้ก็ไปในแนวของไทยหนังแล้วไปเป็นสตันท์แมนเป็นอะไรเขานะอันนั้นก็เก่งเออก็ยอมรับคงยอมรับเขา
แล้วปัจจุบันผลงานเรียกว่าผลงานของครูบอลกับทีมแล้วกัน
ครับ
ตอนนี้ส่งเด็กไปถึงไหนยังไงกันบ้างครับ
ก็ ตอนนี้ก็คือปีที่แล้วก็มีส่งส่งในรายการของเอเชีย
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยของผมปีแล้วจะมีแข่งแข่งเยอะมากแข่งทั้งชิงแชมป์ประเทศไทย
ฮะ
แล้วก็แพนบีแล้วก็เอเชียโรดเรซซิ่งครับแล้วก็แล้วก็
ครับ
อันแล้วก็ในในส่วนของ ซี วี ของชานนท์ครับ
ครับ
ประมาณนี้
อ่า
แต่ปีนี้ยังยังยังไม่ได้ข้อสรุปยังต้องรอยังไม่ได้คือยังยังไม่สรุปว่าจะเป็นในรายการไหนแต่นี่น่าจะเป็นรายการแพนบีเออไม่ไม่แน่ใจปีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วอาจจะเป็นรายการที่บุรีรัมย์ก่อนหลักๆก่อนแล้วก็มีรายการชิงแชมป์ประเทศไทยหนึ่งรายการ
ครับ ก็ชื่ออ่าครับ ครับ
เอเชียกับทางซีวีนี่ยังยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
ครับผมและนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่องผลงานของสถาบันที่จะผลักดันคือถ้าเด็กหรือผู้ปกครองมีความตั้งใจดันได้สุดแน่
ครับ ใช่ครับ ในส่วนของสนามผมเนี่ยคือมันของผมผมผมเน้นเน้นแบบคือเน้นความพี่เขาชอบเขาชอบเขาชอบอยากให้เขาสร้างเด็กขึ้นมา แต่ปัญหาคือปัญหาของผมคือมันมันไกลไงมันจะอาจจะอาจจะไกลจากกรุงเทพนิดนึงอะไรเงี้ย
ๆอ่า ครับ อืม
แต่น้องก็อยู่อยู่บอลก็อยู่ศรีราชาไงก็ก็ยังพอไกลๆอยู่ก็เราก็มีเด็กในโซนนั้นไม่กี่คนสี่ห้าคนก็ปวดหัวแล้วนะ
ฮะ
บางวันมาเชื่อไหมห้าคนอ่ะ ผมนี่แบบ คือแล้วเด็กอ่ะคือเลเวลมันจะต่างกัน
ฮะ
มันจะมีเด็กกลุ่มที่แบบเวลเท่านี้กับกลุ่มที่เวลเท่านี้
ฮะ
แล้วมันจะขี่ด้วยกันไม่ได้
ครับ
พอไอ้นี่ขี่เสร็จไอ้นั่นพัก พอไอ้นี่พัก พอไอ้นี่พักไอ้นู่นขี่ คือเราก็จะไม่ได้หยุดเลย ผมก็แต่ว่าแล้วเราก็จะเปลี่ยนช่วงเย็นถึงสามทุ่มอะไรเงี้ยก็คือเด็กมีแรงขี่แล้วก็ขี่ไปสนุกกับการสอนมันก็สนุกดีครับ
ฮะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆที่สนใจหรือผู้ปกครองที่สนใจอยากจะเอาเด็กๆไปทดลองไป
คือเราจะมีคอร์สทดลองมีให้ลองก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยมันคือคือบางครั้ง
อืม ครับ
เราไม่รู้หรอกเด็กชอบไม่ชอบเงี้ย
อืมอืมอืม
อาจจะรู้สึกชอบมีนะแบบชอบแต่พอมาขี่ปุ๊บเฮ้ยมันมันยากอ่ะมันแบบมันมันไม่ใช่ทางเงี้ยเขาก็อาจจะมีนะมาแบบใส่ชุดมาเลย
ครับ
มาถึงปุ๊บใส่ชุดแบบมั่นมาเลย ผมก็มั่นมาเลย ขอโทษครับทรงตัวยังไม่เป็นเลย
อ่า
คือแบบคือหน้าตาแบบจริงจังมากคือเราก็เข้าใจเหมือนอาจจะเฮ้ยเคยไปขี่มาแล้วแน่ๆเลย
อ่าอ่า
ขี่จักรยานยังไม่เป็นเลย ผมว่าโอ้ยวิ่งสิผมเนี่ยวิ่งจับเด็กใหม่ๆผมก็บอกให้เด็กขี่กี่รอบผมก็วิ่งจำนวนเท่านั้นแหละ
อ่าอ่า อ่าอ่า
<laughs> จริงๆบ่อย
ซึ่งเคสอย่างนั้นโค้ชก็เอาอยู่ อ่า
คือบ่อยบ่อยมากคือพอเด็กมาปุ๊บเนี่ยคือเราก็ต้อง
ครับ
save เขาด้วยบางทีต้องมือหนึ่งก็ต้องจับท้ายรถไว้อะแล้วก็วิ่งตามเขาไปอ่ะ
ครับ อ่าอ่า
โอ้โหถามว่ามันก็มันก็สนุกดีอะแต่มันจะปวดหัวถ้าผู้ใหญ่มันก็ยังเข้าใจง่ายเริ่มจาก
ครับผม
basic ทั้งนี้ถ้าเราบอกเด็กว่านี่หนูนะ เราต้องมีหมอบนะ คือจะมีห้า step ใช่ไหมมีหมอบท่าเตรียมเบรกและ change เกียร์ปล่อยเบรกไหลเข้าโค้งแล้วก็เปิดคันเร่งออกจากโค้งอะไรเงี้ย เด็กมันเข้าใจหรอก <laughs> ใช่ไหมคืออาจจะเข้าใจในจุดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราให้เราจะดูทักษะให้เขาลงไปวิ่งก่อนแล้วดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
เออ อืม
ถ้าเราไปสอนอย่างนั้นจนจบปุ๊บสุดท้ายเรามารู้อ๋อเขายังทรงตัวไม่เป็นเลยนะ
เออ
ก็เสียเวลา
ครับผม ตอนนี้ช่องทางการติดต่อสถาบันหรือโค้ชบอลติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ของผมนะครับตัวผมใช่ไหมก็เฟซบุ๊ก
ครับผมอ่า
ผมเลยครับ
ครับผม
สุหทัยแช่มทรัพย์ครับก็ชื่อภาษาไทยครับ
ครับผม อ่าโอเคจริงๆแล้วกับโค้ชบอลเรายังมีเรื่องราวที่อยากคุยกันอีกเยอะแยะเลยแต่วันนี้เดี๋ยวโค้ชจะต้องไปดูเด็กแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามานั่งคุยกันใหม่นะครับ
โอ้เรื่องผมมันเยอะ ใช่ เออดูเด็กต้องระบุนะเด็กอะไรนะเด็กนักเรียนนี่หว่าเนี่ย
อ๋อเด็ก เนี่ยเราชักไปทางนั้นอีกแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวให้โค้ชบอลไปดูน้องๆที่ฝึกฝึกซ้อมขับขี่อยู่
<laughs> ครับลังอันได้ของผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณโค้ชบอลครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ